บอกว่า
เนี่ยเห็นนะ
มักคักเพลง มักเพลงนี้แล้วว่า
ฝายพญานาค
ร้องเพลงเสียงนุ่มๆ
เขื่อนอุบลรัตน์ 33 กม. นะครับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เราจะเอาออกให้ น้ำนี่บ่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ นะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ผ่านมาทางอำเภอหนองเรือ อำเภอบ้านฝาง อำเภอหนองเรือนะครับ สิไปเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ สิไปเขื่อนอุบลรัตน์ โดยใช้เส้นทางบ้านฝาง เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ผ่านบ้านผือ ผือดอนกอกนะครับ คือมันผือคุยกอกนะครับ บ่เคยมาโดนแล้ว หลายปีแล้ว บ่รู้ว่าเส้นทางสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ
ฉีดว่าสิก่อนมา
น้ำหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดบ้านผือดอนกอกแล้ว น้ำเริ่มเห็นน้ำแล้วนะครับ น้ำเริ่มนี่แหละ สองฟากฝั่งละ น้ำเริ่มสิ โอ้ ท่วมเข้าท่วมนาก็น้ำหลายอยู่ พู้นน่ะ น้ำ น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างสูงไกลอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ย ถนนเส้นนี้เริ่มใช้ได้แล้ว เส้นบ้านฝาง บ้านฝางหรือเส้นดอนโมงเนี่ย มาบ้านหนองผือดอนกอกเนี่ย ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้เป็นปกติแล้ว ฮอดแล้วนะครับ ฮอดบ้านหนองผือแล้ว หมู่ที่ 6 ที่ 7 ที่ 9 บ้านหนองผือครับ เอาไปเบิ่งกันว่าเส้นทางอุทยานไปเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย สามารถผ่านได้ไปนะครับ มื้อนี้มาตอนค่ำๆ คันมันผ่านบ่ได้ก็สิฮอดบ้านที่เราจะทุ่มอยู่นะครับ มันผ่านได้ก็ฮอดบ้านตะเว็นอยู่มื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันครับ กล้องมันฮ้อนนี่ อ๋อ เขาไปกั้นลัดไว้แล้วว่าไปบ่ได้
ก็ย้านหามันเกิดทางชำรุด คนสิไปตกไปตายมันยาก มันบ่แม่นยากนะ เดี๋ยวเขาสินำมาหา โบกมือบ๊ายบายล่ะ โอ้ย ให้มาไกลแหน่ เจ้าจะขายของให้ไผ เจ้าโบกมือบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปทางใดเนาะ
ครับผม ยังไปบ่ทันได้ครับ
อ้ายขายจังได๋คะนั่น อันดองๆ นั่น
บักม่วงดอง 20 บาทครับ บักดันก็ 20
มาดัน มาดัน
สิมีองุ่น 25
องุ่นคือแพงค่ะ น้ำลายแตก
เอาเป็นบักดันหรือเป็นบักม่วงครับ
เอาบักดันกับบักม่วงนั่นล่ะ อย่างละ 20 เนาะ
ครับผม ขออนุญาตครับ
ขับรถเนาะเนาะ
เดี๋ยวกลับรถมาเอาเด้อ
โอ้ น้ำท่วมทางห้ามผ่าน
เอาไว้ในใจ เมื่อครั้งที่เธอ
โอ้ย ในที่สุดก็ไปบ่ได้นะครับ เขาเจ้าว่าห้ามผ่าน ได้กลับอีกคือเก่าแล้วมื้อนี้ก็ได้ โอ้ ไกลอีกแล้ว
ตอนจอดรถลืมกัน จะฝาก งามๆ เอามุมเดียว ดูอยู่ดอกมันบ่ดี
เอา กลับทางเก่าอีกแล้วพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาไว้